หมัดฮุกซ้ายของน้องโอและฉากออกครับ แข้งขวาแข้งขวา แข้งขวา เบียดเข้าหาแข้งขวาครับแข้งขวาของน้องโอหมัดขึ้นมาครับ ครับน้องโอฉากออกแข้งขวายาวเตะเอียงครับแข้งขวาไปครับแสนเชิงสองหมัดนะครับขอเสนอคู่มวยระหว่างน้องโอไก่ย่างห้าดาวจะปะทะซาโต้โชตะนะครับในศึกมวยมาราธอนวีโก้แชมป์ครับปี สองพันสิบสี่ นะครับ รอบนี้เป็นรอบรองชนะเลิศแล้วครับใครชนะจะเข้าไปชิงแชมป์กับเพชรบุญชูนะครับมาดูในยกที่หนึ่งแล้วครับ ยอดมวยเมืองสกลนะครับน้องโอขณะนั้นยี่สิบแปดปีนะครับต้องมาเจอกับซาโตะครับสูงใหญ่เหลือเกินครับสับล่างนะครับน้องโอ ซาโตะนี่เป็นนักชกชาวญี่ปุ่นนะครับเคยปะทะแสนชัยมาด้วยครับปะทะฉมวกทองมานะครับเป็นดีกรีแชมป์ เอ็น เจ เค เอฟ ของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็แชมป์ ดับเบิลยู บี ซี muaythai นะครับ ทั้งสูงทั้งหนาครับน้องโอยังไงครับแข้งขวาวางขวายาวๆครับขยับเข้าหาซาโตะแข้งซ้ายขึ้นมาซ้ายเจอขวานะครับมวยคู่นี้สับล่างนะครับน้องโอ ขยับเข้าหาน้องโอก็เป็นดีกรีแชมป์ยอดมวยสองพศนะครับแข้งขวาวางไป ทั้งผู้สื่อข่าวกีฬาในปีสี่แปดนะครับแล้วก็กกทในปีสี่แปดครับ แต่ถ้วยพระราชทานในปีห้าสามนะครับ ก็คว้าแชมป์มาหมดแล้วครับ เป็นดีกรีแชมป์เวทีมาตรฐานแข้งขวาไปเจอหมัดขึ้นมาครับ หยึกยักครับน้องโอเป็นดีกรีแชมป์เวทีมาตรฐานนะครับแข้งขวาวางไป ตั้งแต่รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ ขยับเข้าหา สับล่างนะครับน้องโอ หมัดฮุกซ้ายของน้องโอและฉากออกครับ แข้งขวาเตะไปที่ท่อนแขนนะครับเจอมวยหมัดหนักนี่ต้องเตะแขนให้ล้า ขยับขยับยังไงครับถีบยันน้องโอ แข้งขวาหัวท่อนแขนอีกแล้ว วางขวาแม่นๆเลยนะครับ ถีบยันขึ้นมาครับ ซาโตะนี่ก็ไม่บังครับตัดล่างลงไปครับ เรียบร้อยครับตมทางยืดนะครับเจอเหลี่ยมมวยไทยครับขยับเข้าหาครับซาโตะน้องโอแข้งขวาบังได้นะครับซาโตะ หมัดมาครับ แข้งขวาของน้องโอก็เพิ่งคว้าแชมป์จากสนามสี่มานะครับแข้งขวาไปครับที่อุบลนะครับ โดยวันนั้นนี่น็อกวันเดียวสามคนรวดครับ แต่ก็คว้าแชมป์โดยชนะน็อกเดชณรงค์นะครับหรือโลมามหาภัยครับ หมัดมาครับหมัดหนึ่งสองซาโตะครับ เตะล่วงไปสองสามคนนะครับไฟที่แล้วแข้งขวาวางไปครับ ไฟก่อนหน้านี้นะครับขยับเข้าหาถีบยันนำมา อย่างไรครับหมัดขวาบวกครับน้องโอก็หมดยกแรกครับ มาดูกันต่อยกที่สองแล้วแข้งขวาวางขวายาวๆแข้งขวาครับ เตะไม่บังเลยนะครับ ไม่มีบังครับซาโตะแข้งขวา หวดไปที่ท่อนแขนนะครับไม่มีดึงหลบเลยนะครับสับล่างไปน้องโอ มันจะล้าเอานะครับ สับล่างของน้องโอ๋ครับแข้งขวา เตะอร่อยแข้งจริงๆครับหมัดมาครับพยายามจะใช้ศอกซื้อนะครับ เข้าในยังไงครับตัดล่างลงไปครับ แต่ไม่ซ้ำไม่มีตามน้ำนะครับ ชกกันที่ถนนเจริญกรุงนะครับที่กรุงเทพครับขวาวางครับ ขยับเข้าหาสับล่างไปครับน้องโอ๋ เบียดเข้ามาครับ แข้งไม่เข้าครับซาโตะแข้งขวาครับดูครับหัวแต่ท่อนแขนนะครับ ไม่มีบังครับ เชื่อว่าแขนล้าแน่นอนครับ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่น่าจะเหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะครับความหนักของซาโตะครับ เบียดเข้าหาแข้งขวาครับผวดอีกแล้วครับ เต็มเต็มท่อนแขนนะครับ แต่เจอแข้งกระดูกอย่างน้องโอ๋นะครับ บอกได้เลยว่ายังไงก็ล้าแข้งขวาไปครับน้องโอ๋ หมัดขวาทิ่มพยายามจะบวกศอกครับซาโตะ เป็นมวยของอาจารย์แสนชัยโจ๊กเกอร์นะครับแข้งขวาวางไปครับน้องโอ๋ อย่างไงครับ แข้งขวาของน้องโอ๋ครับขวายาวๆ ถีบยันเข้าในยังไงครับจังหวะนี้ดูว่าประกบในนี่เห็นชัดนะครับทั้งสูงทั้งหนาครับซาโตะ ขยับเบียดเข้าหาชกกันเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลานะครับปีห้าเจ็ดครับในขณะนั้นน้องโอ๋ยี่สิบแปดปีขวายาวครับเตะเอียงครับ ดูว่าแข้งยาวๆนะครับสับล่างไปแข้งขวาเต็มลำตัวซาโตะขยับเจอแข้งขวาตลอดนะครับ ขวายาวๆครับน้องโอ๋ขยับยังไงครับจังหวะนี้ แข้งขวาของน้องโอ๋ครับแต่เข้าในกอดไว้ก่อนครับ ไฟนี้ครับก็ชกอีกสามไฟนะครับหลังจากนั้นน้องโอ๋ก็ได้ไปเป็นครูมวยที่ อีโว ครับ และอีกไม่นานก็ได้กลับมาชกมวยที่วันแชมเปี้ยนชิพนะครับ ไฟนี้ครับเป็นไฟที่สี่นะครับและชกอีกสามไฟครับ ฟันศอกมาสับล่างมาครับน้องโอ๋ เบียดเข้าหายิ้มเล็กๆนะครับก็หมดยกที่สองครับมาดูกันต่อยกที่สามนะครับ เบียดประกบในครับต้องใช้หมัดใช้ศอกซื้อแล้วนะครับซาโตะ โดนแข้งขวาไปหลายเม็ดครับแข้งขวาของน้องโอ๋หมัดขึ้นมาครับ ครับน้องโอ๋ชากออกแข้งขวายาวเตะเอียงครับแข้งขวาไปครับปัดขวาทิ่มตามครับ พยายามจะฟันศอกนะครับซาโตะ เบียดเข้าหาแข้งขวาครับหวดได้อร่อยหวดได้มันจริงๆครับน้องโอ๋ แข้งขวาของน้องโอ๋ครับ เข้าในกอดไว้ก่อนครับจังหวะนี้ ก็ไม่เล่นในด้วยนะครับเดี๋ยวต้องชกอีกครับวันนี้ถ้าชนะก็เข้าไปชิงกับเพชรบุญชู เอฟ เอ Group นะครับต้องชกถึงสองไฟครับ ขยับเข้าหาศอกมาครับ แข้งขวาของน้องโอ๋ ถีบยันยังไงครับ ดูครับก็อาจารย์ระดับอาจารย์คนนึงนะครับฝีมือนี่เหลือกินเหลือใช้ครับ ยุคนั้นนะแพ้อยู่คนเดียวครับแพ้แสนชัยนะครับนอกนั้นคนอื่นนี่ปราบมาเรียบครับน้องโอ๋คนนี้เป็นมวยแพ้ทางกันหรือเปล่าครับ กับใครก็ได้นะครับยกเว้นแสนชัยแข้งขวายาว แข้งขวาไปครับหวดไปที่ท่อนแขนนะครับ อย่างเดินไม่หยุดครับซาโตะแข้งขวา ขวายาวๆครับ เชื่อว่าตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพลังหมัดของซาโตะนะครับแข้งขวาของน้องโอ๋ ดูครับ ยังไงครับยังเดินต่อนะครับ อืม อย่างดีนะครับที่ซาโตะนี่ได้ใหญ่ครับถ้าเป็นตัวเท่าๆโดนหวดอย่างนี้ครับมีหวังแขนห้อยแน่ๆครับเดินเข้าหาซาโตะแข้งขวาน้องโอ แข้งขวายาวดูครับขยับขยับปุ๊บแข้งขวา เอาไหนก็กอดไว้ก่อนครับจังหวะนี้พยายามจะเหน็บเข่านะครับ ก็แยกก่อนครับกรรมการ ขยับเข้าหาเหมือนเดิมครับซาโตะ แผ่นหลังนี่ใหญ่จริงๆแข้งขวาน้องโอครับหมัดขึ้นมา พยายามจะซื้อด้วยศอกครับเหน็บเข่าไปครับซาโตะ น้องโอนี่หมัดก็คมนะครับแข้งก็ดีครับก็เป็นมวยครบเครื่องครับอาวุธครบเครื่องนะครับ มีฝีมือจัดจ้านครับแข้งขวาไปครับ
ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทย
ขยับเข้าหายึกยักยังไงครับน้องโอ ก็หมดยกนะครับเดี๋ยวมารอดูการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับ มาดูจังหวะภาพช้าแข้งขวายาวๆครับขยับปุ๊บเจอแข้งขวานะครับ ดูครับแข้งขวาเตะแตะท่อนแขนนะครับน้องโอศอกขึ้นมาครับจังหวะนี้ แข้งขวาครับ ดูครับ ไม่มีบังนะครับ ก็เป็นน้องโอที่ชนะไปได้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ